อัน พานักเรียนมาเก็บบักทันค่ะ
มีวันเด็กค่ะมื้อนี้วันเด็ก
มื้อนี้วันเด็ก
ผู้ใหญ่
เดี๋ยวจะบอกนักเรียนนะคะ ก่อนจะเก็บ นักเรียน
ควรจะเอาลูกมัน
นี่ลูกจังซี่นี่ สวยแต่ว่า
ดูก่อนว่ามันมีหนอนหรือไม่มีเหรอ
มันจะมีหนอน นี่แมงวันทองเจาะนี่
คุณครูกินนอนบ่ได้ติค่ะ
นี่ แบบนี้นี่สวยแบบอันน่ากินแต่ว่า กินได้เฉพาะอันข้างบน
อืม
อันนี้นี่คือแมงวันทองลงแล้ว
อืม
จ้ะ อันห้อยเจาะน้อยๆก็เป็นพิษเป็นภัยเด้
ที่
เจาะน้อยๆก็เป็นพิษเป็นภัย
กินอันนี้อร่อยอยู่นะคะ
ต้องเอาลูกเหลืองๆเด้พี่แดง
ที่
ลูกเหลืองๆแล้วก็
เดี๋ยว
ลูกเหลืองๆแล้วก็ลูกเล็กๆลูกเหลืองๆเล็กๆจะอร่อย
แซ่บแห้งแซ่บแห้ง
นี่
นั่นละ
กันนะ
มาแดงๆนั่นเนี่ย
อืมนี่ชอบให้
เอาไปต้มใส่หมากกระเจี๊ยบ มาเลี้ยงๆก็เอามาเลี้ยง
ย่านได้แต่หน่วยเนาๆเด้อต้องกินมือนี่เลยเด้ถ้าเก็บแบบนี้น่ะ
อืม
เดี๋ยวเก็บ อันตัวอย่างมาให้นักเรียนดูก่อน
นักเรียนก็เห็นก็ตำบูบเลย
<laughs> พี่แดงต้องเอาแบบเหลืองๆเหลืองๆอันทั้งลูกเลย แล้วก็มีจุดนิดนึงก็ไม่ได้
อืม
แซ่บครับ
ถ้าเหลืองทั้งลูกเนี่ย ถ้าเหลืองทั้งลูกมันจะอร่อย
โอ้ยมันคือหลายค่ะ
พี่ต้องบีบดูเด้อ
ถ้าบุบบุบนี่ไม่ใช่
จ้า
ถ้าบุบบุบไม่เอาถ้าแน่นติ๊กก็เอานั่นมัน
เออ
จะได้ไหมมาแดงๆนี่แม่
นั่นแหละพี่
เอาไปต้มใส่หมากกระเจี๊ยบ
ที่
เอาไปตากแห้ง
ไม่ใช่ตากแห้งนะพี่แดงเอาไปต้มสดๆก็ได้
เลย
พี่อันแถวนี้ มันจะมีหนอนเยอะต้องเข้าไปลึกๆเข้าไปต้นทางในพุ่น
อืม
เก็บง่ายเนาะ
นี่ มีจุดนิดนึงนี่ก็เป็นหนอนแล้วนี่ จุดนิดนึงก็เป็นหนอน
อ๋อเขาใส่ท่อใหญ่ขนาดนี้จุดท่ออันนี้ท่อน้ำจริง
ของใหญ่บ่มีจุดเลยของใหญ่เก็บอ่ะ
จ้า นี่ถ้าเก็บแบบเขียวๆแบบพี่แดงอ่ะบ่ค่อยมีจุดดอก เนี่ย
นี่ต้นนี้จะเป็นต้นที่อร่อยมากแล้วก็ไม่ต้องไปเก็บแก่
เตี้ย
ไม่ต้องไปเก็บไอ้สุกนี่ที่แต่งามหัวไปเก็บคุณอ่ะ
ใส่เพิ่นว่าเพิ่นเก็บได้งามสั่น
นี่ที่เก็บนี่แหละก็เอาอย่างเงี้ยเลยนะ
ไม่จะนอน
ไง
นี่
นี่
ไม่มีเสียสักลูกเลยพี่กัดกินหมดแล้ว
เตี้ย
แล้วก็อร่อยด้วย อมเปรี้ยวอมหวาน
ลูกเล็กๆอัน
มันจะเป็นน้ำต้นนี้บ่ต้นนี้อร่อยมากเลยนะ
ลูกเล็กๆแซ่บๆเด้อพี่นวล
แล้วไม่มีหนอนต้นนี้ไม่มีหนอนสักลูกเลย ที่กัดกินหมดแล้ว ไม่มีหนอนเลยสักลูก มันจะพอดีมันจะยังไม่แก่มาก หมายถึงว่ามันยังบ่ได้ สุกแบบว่าเป็นสีนั่นมันจะสุกพอดี
เนี่ยที่มันร่วงๆเนี่ยไม่เอาไปตากแดดได้นะคะทอง ตากแดดเอาไปทำเป็นพุทราแห้ง
เตี้ย
แล้วก็เอาไปต้มใส่กระเจี๊ยบ
เอาแม่พี่นวลเก็บรถ
บ่มีเวลายาโม
บ่มีเวลา
นอนหลับหนู บ่มีเวลายาโม ปล่อยให้มันสุกหลายโพด
บักทันบักทัน เก็บไปขายซุมืออยู่ หน่วยน้อยๆแห้งแซ่บเด้อ หนูมากินหน่วยน้อยๆโอ้ยเห็นเป็นไง โอ้ยหล่นปุกปักปุกปัก มื้อนี้วันเด็กมันก็ไปขาย วันนี้วันเด็ก นี่หน่วยสิแม่เสียดายเสียดายพี่ อันนี้ก็ถือเจาะได้นิดนึงนี่
เอาใส่แล้วเหรอโซดา กินต่อได้หมดแล้วนะ
3.7 โล
น้องเนื้อเลย
อันนี้
พาไปซื้อเบียร์ไปกับตุ้ยอ่ะ
อันนี้นักเรียนคนแรกได้3.5 กิโล
นั่นแหละ เบาไปเอา
อืม
เรื่องคนที่สอง
คนที่สองกิโล กิโลหนึ่ง
เอาคนที่สองมัวแต่สาธิต
นี่เด้อนี่เด้อนี่ มีทุกรูปแบบ
ซื่อสัตย์ทุกจริตบ่ซื่อสัตย์ทุกจริต ตุ้มเฮากัน หารสาม
อันนี้ของนักเรียนคนที่สอง
พูดแล้วสาธิตว่าวิชาการขนาด
นักเรียนคนที่สองได้โลครึ่ง
โอ้ยห่างกันบ่
โลครึ่งโลครึ่ง
คนที่สาธิตการกิน
นี่
ประเภทคนที่หนึ่งประเภทซื่อสัตย์และซื่อตรงเป็นมีของไว้หนึ่งมี สิให้น้องคนนี้เราไม่ได้
ของคุณครูได้ป่ะนี่ของคุณครูได้4 ขีด
ผู้ใดผู้ท้องเลย ที่ว่าที่ผิด คนที่สาธิตเลยเป็นผู้
นี่ของคุณครู
ของคุณครูเราสิเก็บแต่อันเหลือง
ทั้งหมดทั้งหลายวันเท่าไรวันทั้งหมด